นอนน้อยมาก ตี 2ขับรถอยู่เด้อ สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับที่ กำลังไปทำงานนะครับมาพบกับพอดแคสต์ของผมนะฮะ ในวันนี้ จากเมื่อคืนที่ ได้ ไปร่วมงานจุกนะครับแล้วก็ มี เข้ารับรางวัลด้วยนะครับรู้สึกตื่นตูมมากนะครับตื่นเต้น นะครับ ไม่ได้แบบว่ามานั่งไลฟ์จริงจังเลยแต่ว่า เมื่อคืนพอดีว่าเมื่อคืนยังไม่ได้แชร์ story ใครเลยนะแบบ ทำเขาเรียกอะไรนะไปงานจุกเสร็จก็ต้องมานั่งอัดงานต่อเพราะว่าเดี๋ยววันนี้มีถ่ายไอ้ที่ตื่นเช้าเนี่ยก็คือมีถ่ายนะครับ มีถ่ายงาน1อันนะครับ1ตัวของ SLAPKISS นะครับ เป็น live session แบบ จุๆนะครับ จริงๆก็บอกได้แหละนะครับเป็น live session ของที่ X กับ Bean นะครับแต่ว่าเรามา ตอนแรกมันเป็นเพลงใช่ไหมถ้าเธอไม่ไหวนะครับตอนนี้ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ หน้าตอนนี้ก็ง่วงนิดนึงแต่ว่าถ้าได้พี่ makeup ช่างแต่งหน้าเนี่ยก็จะ เขาเรียกนะ ก็จะหน้าสดชื่นขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปจอดไฟแดงด้านหน้าแล้วก็นั่งพูดคุยกันแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ ปากแดงๆไว้ใจได้จ้า เช้ามาก ฟิลเตอร์นี่ เพิ่งเห็นว่ามีหัวใจอยู่ด้วยบนหัวนะครับ มาตรวจได้แล้วมอด <laughs> ยังไม่ถึงนะฮะรอไปก่อนนะ เฮ้ยเราจะเจอคนเช็ดกระจกปะไม่เจอสี่แยกมีคนละสี่แยกโอเคครับ สวัสดีครับอ่านเม้นต์ก่อนนะฮะ ส่งกาแฟไปค่ะ <laughs> ส่งมาครับ <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่อุ๋ม morning ครับ morning morning มือแซกระดับโลกวะโตเกินไป ขับรถดีๆจ้า8 โมงนะฮะเอ้ย7 โมงกว่าๆกับ อีก53 นาทีนะครับสำหรับใครที่ทำงานนะครับวันนี้ทำงานกันปะ น้องพัดส่งงานหนัก น้องพัดถึงแล้วนะฮะทุกคน สตูดิโอวันนี้เราอยู่ที่ลาดพร้าวนะฮะซึ่งก็ค่อนข้าง เดินทางแต่ว่าเวลานี้รถไม่ติดนะครับไปได้เรื่อยๆ เดี๋ยวเจอช่างแต่งหน้าเราก็ดูเฟซใช่ถูกต้องขับรถดีๆนะขอบคุณครับ ไม่ทำแล้วงานดูไลฟ์ก่อนไม่หยุดค่ะ สวัสดีครับคุณมุกเช้าตู่หรือเปล่าคะชื่อไลฟ์ทำเอาตกใจ <laughs> มีไม้เอกผสมเยอะๆด้วยนะครับเช้าตูนะครับ ทำงานเหมือนกันวันนี้ ทุกคน สู้ๆกับงานนะครับอย่าให้งานสู้กลับนะแล้วก็ พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็นอนเผื่อผมด้วยนะครับ คนตื่นเช้าไปแล้วสดชื่นอยู่แล้ว สดชื่น วันนี้งานอะไรครับเช้ามากวันนี้มีงานถ่ายครับส่วนมากงานที่แบบเช้ามากๆของวงเนี่ยจะเป็นงานถ่ายซะส่วนใหญ่นะครับก็เป็นงานแบบว่าที่ต้องแบบรันคิวถ่ายตั้งแต่เช้า 8 โมง 9 โมงจนไปถึง 4 โมงเย็นทุ่มนึงอะไรอย่างนี้นะครับก็ เป็นปกตินะครับ มือแซก underground เรียกว่ามือแซกพื้นบ้านนะครับ หรือมือแซกพื้นสตูนะครับเมื่อวานก็สนุกสนานดีนะครับมีถ้าอยู่ในคลิปนี้มีเป่าวืดไปหนึ่งดอกเฮ้ยมันเป่ายากมากนะทุยเป่ายากมากนะทุยอีกแล้วเป่ายากมากนะทุกคน เพราะว่านอนลงไปบนพื้นเนี่ยมันจะแบบแล้วมันไม่ได้โฟกัสเนี่ยเราก็แบบนอนลงกลิ้งอยู่บนพื้นแล้วเราก็เป่าบางทีมันก็แบบว่าคุมไม่ค่อยอยู่นะครับ ซุปตางานแน่นแต่ถ้าตอนนี้ขอซุปหน่อไม้นะครับอยากจิ้มข้าวเหนียวกินร้อนๆนะครับแล้วก็หมูปิ้งสักประมาณ4 ไม้ในกำลังดีนะครับ โอ้ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะแบบไอน้ำไอเขาเรียกอะไรนะไอร้อนขึ้นแบบเดือดพุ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 ด โอ้ยอาโรยโอ้โหเหี้ยแดดซัด แดดมากๆโอ้ shit เราไม่ใช่พี่บีมพลังใบนะครับตอนนี้เราไม่สู้แดดนะครับ สายตาเราก็ยังไม่สู้นะครับตอนนี้ ไม่ต้องร้องละเพลงเป็นนายแบบเถอะถ่ายงานขนาดนี้เอาจริงๆนะครับ รับหมดนะครับแต่ว่าผมเนี่ยเป็นชอบเป็นสายแบบตลกยิ้มๆนะฮะ ถ้าเป็นโดกับปิ่นเนี่ยจะเป็นนิ่งๆได้นะครับ ก็ดู รูปงานจู้ที่เขาแท็กมาล่าสุดที่มันเป็นแบบว่า รูปสีเขียวๆอ่ะไฟเขียวๆครับ ลองดูเลยก็ได้ อันนั้นน่ะผมหน้าโคตรมีมเลยครับ <laughs> มันเป็นฉากที่ว่า เราจะเป่าแบบว่าทำเหมือนท่าเป่าผิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เราค่อยเป่าเสียงสูงตอนจบสุดท้ายอันนี้หมายถึง intro นะ ลองไปดูก็ได้ครับ คือจะบอกว่ารู้กันแค่ประมาณ 4-5 คนนะครับว่าเราจะเป่าผิดแบบนี้ นะครับ เราก็ลืมบอกทีมงานตอนที่เรา sound check ไปอ่ะเราก็เป่าถูกโน้ตอะหมายถึงว่าแบบเราก็ทำให้มัน complete ก็คือเป่าถูกใช่ไหมเพื่อที่จะได้แบบว่า sound check งานได้เร็วๆแต่เราก็ลืมบอกทีมงานว่าแบบเฮ้ยพี่เดี๋ยวเราจะมีแบบมุกเป่าผิดนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็ได้ข่าวมาว่า พอผม เวลาผมอยู่บนเวทีผมจะไม่ได้ยินเสียงใครข้างล่างใช่ไหมครับเสียงทีมงานเสียงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนผมเป่าปื๊ดแล้วทำท่าเป่าผิดหนึ่งดอกทีมงานแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบเขาพูดกันนะว่าแบบ เฮ้ยกันหลายๆคนพี่เจตบอกอะไรเงี้ย เหมือนแบบสงสัยว่าเฮ้ยมีระบบอะไรขัดข้องเปล่าวะเห็นหน้าแบบเราซีเรียส พอเราเป่าดอกที่สองปุ๊บแล้วทีมงานก็เหมือนคุยกันว่าแบบเฮ้ยมุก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  <laughs> อะไรประมาณนี้ นะครับแล้วก็ ดอกสุดท้ายก็คือเป่าเสียงสูงมาปื๊ดอะไรอย่างนี้แล้วก็เข้า แฟนเป่าคนโกรธนะครับ โดโดสวัสดีครับโดโด โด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 ตรวจ ATK ยัง โดโด มาไลฟ์คุยกันหน่อยไหมแต่ว่า ต้องกดส่งมาให้หน่อยเพราะว่า ขับรถอยู่มองไม่ค่อยเห็นจ้า กำลังไปนะจ๊ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังเดินทางไปที่งานนะครับ อยู่รัชดาแล้วจ้า ถนนโล่งมาก ตรวจแบ้วด้วย ทำอะไรกันอยู่มีกาแฟไหม อ่านเม้นได้ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันที่นี่ <laughs> ไลฟ์อีกเอาเป็นเครื่องไอปิ่นไลฟ์อีกเครื่องนึง เมื่อคืนโดไลฟ์วันนี้ตอนเช้าผมไลฟ์แล้วก็อีกเครื่องนึงเป็นปิ่นไลฟ์นะครับ สลับกัน อ่ะเดินหน้าต่อไปนะฮะตอนนี้พอดแคสต์ยามเช้านะสำหรับใครที่ ผมเชื่อเลยถ้าใครทำงานเช้าขนาดนี้แบบ ปกติเคยเห็นแต่แบบว่าทำงานกัน9 โมงใช่ไหมมีใครทำงานแบบเริ่ม8 โมงบ้างไหมครับ มีร้านบักเอฟเฮ้ยร้านกาแฟเหรอ เปล่าร้านซ่อมยางมอเตอร์ไซค์เป็นแต่พามพาม กำลังตื่นไปเข้าเวรโอ้โหสุดยอด สั่งกาแฟรอ ยินดีกับวงมึงด้วยเมื่อวานเอ้ย มันก็เป็นความรู้สึกของ เป็นรางวัลหนึ่งที่เพิ่งเคยได้นะครับในชีวิตมา แต่ก่อนนี่เคยแบบว่า หวังอยู่ว่าเฮ้ยพวกเราจะได้ขึ้นไป เขาเรียกนะไปพูดอะไรบนที่รับรางวัลไหม ครั้งแรกนะครับเป็นครั้งที่ขึ้นไปรับรางวัลแทนนนทนนท์นะครับก็ ขอบคุณนนท์มากด้วยนะครับที่ทำให้เรามีโอกาสนั้นซึ่งเป็นโอกาสแทนที่รู้สึกว่าเฮ้ยบางทีเหมือนมันเป็นสนามซ้อมนะแบบว่า ขึ้นไปบนเวทีแบบว่า มันก็ค่อนข้างตื่นเต้นแต่ว่าไองานที่ไปขึ้นแทนนนท์ก็คือเหมือนไม่ได้ตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นงานแทนแล้วมีสคริปต์ของนนท์ขึ้นมาพูดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ สคริปต์นนท์น่ารักมาก แล้วก็ สุดท้ายแล้วงานเมื่อวานที่เราไปรับรางวัลจุกเนี่ยก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมนะครับโดก็บอกว่าเอ้ยถ้าได้รับรางวัลเนี่ยโดจะตื่นเต้นไหมโดก็บอกว่าเอ้ยสบายมากไม่เห็นจะตื่นเต้นเลยก็แบบว่า เตรียม ทุกๆวงที่แบบเตรียมเข้าชิงรับรางวัลก็จะมีการซ้อมพูดไว้ก่อนใช่ไหมครับ โดก็บอกว่าเอ้ยสบายเดี๋ยวลองขึ้นไปเนี่ยน่าจะไม่มีอะไรก็พูดแบบ ก็ตามที่แบบซ้อมๆมาใช่ไหม พอขึ้นไปโดบอกว่าเดี๋ยวสั่นนะฮะ <laughs> เราก็สั่นเหมือนกันแต่ว่า ด้วยความเมื่อวานก็อาจจะตื่นเต้นน้อยถ้าสมมุติว่ามีศิลปินดารามายืนเรียงกันเหมือนงานโทตี้เนี่ยผมว่าน่าจะตื่นเต้นมากกว่าเดิมอีกประมาณ17เท่านะครับผม ทุกคน เดี๋ยวใกล้จะต้องไปแล้วเพราะว่าอยู่เส้นลาดพร้าวเนี่ยมันค่อนข้างจะต้องดูแมปแต่ว่า ไปถึงลาดพร้าวประมาณลาดพร้าว59ก่อนนะครับ พี่อุ่มบอกว่าตื่นเต้น อันนี้จะอ่านเท่าที่อ่านได้นะครับเลื่อนอ่านลำบากนิดนึงนะครับ เขินไหมตอนรับรางวัลไม่เขินนะครับตื่นเต้น ตื่นเต้นนะครับ อันนี้ตื่นเต้นเรื่องหนึ่งรู้ป่ะเรื่องอะไร ตื่นเต้นเรื่องที่ว่าเฮ้ยกูจะไปยืนตรงไหนดีหมายถึงว่าแบบ คือคนให้คิวคือคนให้คิวใช่ไหมแต่ว่า มันจะมีแบบว่าพอให้คิวแล้วมันจะแบบเกิดการ real time ขึ้น เพราะว่าพี่เขาจะให้คิวค่อนข้างแบบ กระทันหันแล้วแบบว่าไปถึงตรงนั้นตรงนี้ ให้ไปยืนอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบ เดินโลกๆไปอะไรเงี้ยครับ ดีใจด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ เอ้ยตอนนี้เราอยู่ที่แยกที่มันแบบมีพี่ๆเขาเช็ดกระจก ขับรถเถอะเดี๋ยวอันตราย ถือได้ครับเพราะว่าเราไม่ได้มองโทรศัพท์นะครับ เราก็เหมือนถือแก้วกาแฟนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไฟแดงพอดีก็เลย คุยได้นะครับ แต่ตอนนี้อยากกินหมูปิ้งใช่พี่อุ๋มอยากกินหมูปิ้งมากตอนนี้ อยากกินข้าวเหนียวร้อนๆ ท้องฟ้าสดใสมาก วันนี้เหรอท้องฟ้าสดใสแต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันมัวๆเพราะผมขี้ตาเต็มตาเลยครับตอนนี้ เมื่อเช้านี้ขี้ตาเต็มตาจริงๆเพราะว่าแบบเหมือนมันนอนน้อยมั้งแล้วก็ มันก็ค่อนข้างแบบว่า มีขี้ตางงไหม อย่าเผลอ ไปเดี๋ยวใกล้แล้วครับอีกประมาณสัก5 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ โบกมือลากันนะครับแล้วเดี๋ยว จะไปไลฟ์เครื่องใครต่อหรือว่าไปปัดโปนอะไรต่อเนี่ยเดี๋ยวเราจะ มาดูกัน มีเหนียงด้วย น่ารักมากเหนียงนี้ เมื่อวานโชว์ก็ตื่นเต้น เมื่อวานตอนที่เป่าเดี่ยวบนเวทีก็คือว่า คือคุยกันไว้ว่าแบบว่าอยากให้มีโชว์พิเศษอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบเป่าเดี่ยวๆกัน เมื่อวานก็ผิดคิวเหมือนกันนะผมก็คือว่า วงมือเล่นเสร็จใช่ไหมแล้วพี่ที่เขาจะให้สัญญาณเขาจะให้สัญญาณมือ เขาจะให้สัญญาณผมปุ๊บเหมือนพี่เขาอะเหมือนปิดไฟก่อนล่วงหน้า แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะสัญญาณมันยังไง แล้ววงมือเล่นเสร็จมันก็จะนานเกินไป ผมก็เลยเป่าขึ้นแม่งเลย <laughs> เร็วขึ้นมาเลยครับ เป่าตอนแรกดีมาก <laughs> ได้หน้ามีมหนึ่งอัน หน้ามีมประมาณว่า เฮ้ผ้ากูตากหรือยังวะ <laughs> นะครับ สวัสดีครับ เห็นเม้นคุณมีปราง บอกว่าตื่นแต่เช้าเลย เดี๋ยวไปแล้วครับ เพราะว่าต้องเปิดแมปต่อ ประมาณ10 9 8ไม่นอนพื้นไม่ใช่เรา เอ้ย รอบต่อๆไปผมก็คงต้องทำอะไรให้มัน คือจะบอกว่าไม่ได้จะบอกว่าพิเศษกว่าเดิม หรือว่าจะรู้สึกว่ายิ่งใหญ่กว่าเดิม แต่ว่าพยายามจะทำให้มันสนุกและแตกต่าง เอาอย่างนี้ดีกว่าในโชว์หนึ่งเนี่ย คือเราจะควบคุมคุณภาพของพวกเสียงของพวกเราอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าอันไหนที่มันแบบว่าเล่นใหญ่เกินเบอร์จะทำให้ควบคุมเสียงไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้ก็ปล่อยให้มันเป็น feel สดไป แต่ว่าพยายามให้มันแบบว่าโชว์ทั้งโชว์เนี่ยด้วยความเพลงแฟนเก่าหนโปรดมันค่อนข้างสนุกใช่ไหมเราก็อยากให้มันแบบว่าเฮ้ยสนุกไปกับให้ทุกคนสนุกไปกับเพลงที่เราเล่นอะไรอย่างนี้นะ มันก็เลยมีหลายๆซีนหรือแม้แต่ทั้งโชว์ของ SLAPKISS เนี่ยมันก็จะมีทั้งเพลงเศร้าเพลงสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากให้เต็มที่ ก็อยากให้คนดูแบบว่า เอ้ย เสียค่าแบบเปิดโต๊ะมาเพื่อดู SLAPKISS อะไรอย่างงี้นะนี่หล่อว่ะหล่อยามเช้าจริงๆเนี่ยหล่อยาม8 โมงนะไม่มีอะไรให้ปิ่นเนอะนอนพื้นก็ได้ ไอ้บอกไม่มีให้ปีน <laughs> ว่าไม่มีให้ปิ่นเลยบอกว่าเดี๋ยวปิ่นมันก็นอนพื้นนะฮะเดี๋ยวรอกันเดี๋ยวรองานไหนมันเอาหน่อยเนี่ยเดี๋ยวจับมันลงพื้นเลยนะฮะทั้งปิ่นทั้งโด้เลยนะครับ โอเค ขอมหาชัย <laughs> เต้นเต้นเต้นไปร้องไงวะมหาชัย <laughs> จังหวะสวัสดีครับจันตู่นะครับ โอเคครับทุกคนสวัสดีตอนเช้าทุกคนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปแล้วนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วย แล้วก็ขอให้เช้านี้เป็นเช้าที่ดีของทุกคนนะครับ เป็นเช้าที่ทำงานอย่างสดใสร่าเริงบันเทิงจิตใจนะครับผม ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้พูดคุยกันใหม่นะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายอรุณสวัสดิ์นะครับ